สวัสดีค่ะ ดิฉันนางนวลตองเชื้อวังคำ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ สำนักงานเกษตรอำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานี สำหรับวันนี้นะคะ เกษตรอุดรออนทัวร์จะพาไปพบกับอะไรนั้น ตามมาได้เลยค่ะ
ไปไหมงามงอนไปเที่ยวอุดรบ้านพี่ ไปไหมจ้าคนดี ไปดูของดีที่เมืองอุดร ไปไหว้กรมหลวงประจักษ์ที่เคารพรักของชาวอุดรพ่อหลักเมืองเจ้าปู่ย่าทุกคนที่มาได้คลายทุกข์ร้อน เที่ยวงานประจำปี ทุ่งสีเมืองมากมีของดีภูทร
สวัสดีค่ะ ทุกท่านเคยรู้จักผลไม้ชนิดนี้มาก่อนไหมคะ ถ้าทุกท่านยังไม่เคยรู้จักนะคะ ว่าผลไม้ชนิดนี้คืออะไรนะคะ วันนี้แขกรับเชิญท่านนี้นะคะ จะมาไขข้อข้องใจให้เราค่ะ ว่าคืออะไรมีที่มาที่ไปยังไงนะคะ เชิญแขกรับเชิญแนะนำตัวได้เลยค่ะ
ครับ ชื่อสุบินเชื้อวังคำครับ ก็เป็นเจ้าของสวน ผลไม้นะครับ ชื่อที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือ เอบิวนะครับ หรือว่าอาบิวก็ได้เรียก
ก่อนที่จะมาทำปลูกเอบิวเนี่ยค่ะทำอะไรมาบ้างคะ
ก็ ในสวนนี่ปลูกหลายอย่างนะครับ ก็อันดับแรกก็ มีมันใกล้สวนยางพาราเนาะ ก็เป็นปลูกยางพาราแล้วก็
ค่ะ
ในสวนตรงนี้ก็จะมีอะโวคาโด
ค่ะ
แล้วก็ทุเรียน
ค่ะ
แล้วก็ น้อยนา แล้วก็ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือเอบิวนะครับเอบิวหรืออาบิว
โอเค
ที่ เห็นอยู่ในมือนี้เองนะครับ
ค่ะ
ทำความรู้จักกับเอบิวหรืออะบิว เอบิวหรือ Yellow Star Apple เป็นไม้ผลเขตร้อน มีถิ่นกำเนิดในแถบอเมริกาใต้ ต้นสูง แปดถึงสิบ เมตร ออกดอกตามกิ่งก้านและลำต้น สามารถปลูกและให้ผลผลิตได้ดีในเมืองไทย โดยติดผลได้เมื่อต้นมีอายุ สอง ปีขึ้นไป และออกดอกติดผลหลายรุ่นในหนึ่งปี เอบิวเป็นผลไม้ที่อุดมด้วยแคลเซียมและวิตามินเอ ผลกลมขนาดใหญ่ เมื่อสุกเปลี่ยนเป็นสีเหลือง ผิวเรียบ เมื่อผ่าผลชิมเนื้อใน นอกจากมีกลิ่นหอมอ่อนๆแล้ว เนื้อผลยังใสและนุ่ม คล้ายเยลลี่ รสชาติหวานอร่อยชื่นใจ คล้ายสตาร์แอปเปิล
ค่ะเอ่อขออนุญาตนะคะพี่สุบินนะคะเอ่อมีชื่อเล่นชื่อว่าอะไรคะ
เรียกว่าตั๊กก็ได้ครับ
ตั๊กนะคะ
ก็ หรือว่าครูตั๊กก็ได้เพราะว่า
โอเคครูตั๊กนะคะทีนี้ก่อนที่จะมาปลูกเอบิวเนี่ยค่ะครูตั๊กทำอะไรมาก่อนคะ
<laughs> อ่ามี ทำแล้วยังไม่ไม่ไม่ประสบผลสำเร็จเนาะ
ค่ะ
ที่ที่นายูงนั่นก็คือปลูกปลูกสตรอเบอรี่
อ๋อปลูกสตรอเบอรี่มาก่อนค่ะ
แล้วก็ ใช่ใช่ใช่ สภาพอากาศไม่เอื้ออำนวยก็เลยไม่ประสบผลสำเร็จแล้วก็
ค่ะ
มาปลูกสตรอเบอรี่แล้วก็มา เลี้ยงผึ้ง
เลี้ยงผึ้ง
ทำ ทำผึ้งผึ้งโพรงบ้านเรานี่แหละ
ค่ะ
เป็นเป็นผึ้งจากธรรมชาติ
ค่ะ
ทำกล่องไปไว้ในสวนยางพาราก็หรือว่าสวนผลไม้มันก็จะมาเองตามธรรมชาติแล้วก็ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็จะเป็น
ค่ะ
อ่าปลูกเอบิวนะครับ
ค่ะ
เอบิวหรืออาบิวนี่แหละ
โอเค
บ้านบ้านเรานะครับแต่ว่าไม่
ค่ะเรียกได้สองชื่อเนาะจะเรียกเอบิวหรืออาบิวก็ได้ตามที่สะดวกนะคะ
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
และนี่ก็คือลักษณะของต้นเอบิวนะคะที่ครูตั๊กปลูกในสวนนะคะอ่า
ครับ
ทีนี้เอบิวเนี่ยค่ะเริ่มแรกนะคะมีวิธีการเอาท่อนพันธุ์มาปลูกยังไงคะด้วยเมล็ดหรือว่าด้วยกิ่งพันธุ์กิ่งตอนหรือยังไงคะ
จริงๆแล้วเมื่อ เมื่อสี่เมื่อสี่ปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ
เมื่อสี่ปีที่แล้วก็ เอ่อ ก็
ค่ะ
หา หาอาชีพเสริมนั่นแหละหาอาชีพเสริมนั่นแหละ
ค่ะ
ก็ไปดูในอินเทอร์เน็ตนั่นแหละว่า อ่า
มีอะไรมาแรงอย่างนี้ใช่ไหมคะมีอะไรน่าสนใจใหม่
ใช่เป็น เป็นพืชเขาเรียกว่าพืชอ่ากำลังฮิตเนี่ย
ๆโอเคตามกระแส
กำลังฮิต ตามกระแสพืชตามกระแสแล้ว
ค่ะกำลังมาค่ะ
แล้วทีนี้เมื่อสี่ปีที่แล้วนั่นน่ะในน่าในประเทศไทยน่าจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่
โอเคค่ะ
แล้วทีนี้ ก็ ไปดูราคาราคาผลก่อน ราคาผลสุกเนี่ยมันกิโลละค่อนข้างจะแพงอยู่
โอเคค่ะ
ตั้ง หลายหลายตังอยู่สี่กิโลละสี่ร้อยห้าสิบห้าร้อยห้าสิบก็มี
อ๋อ
ก็เลย สนใจว่าเอ๊ะทำไมมันมันแพงขนาดนั้น
ค่ะ ค่ะ
และแล้วก็เริ่มเริ่ม ศึกษาว่าเขาปลูกกันยังไง
ค่ะ
ก็เลยศึกษาไปศึกษามาก็เห็นเขาว่าปลูกจากการเพาะเมล็ดหรือว่าเสียบเสียบยอดก็ได้เนี่ย
อ๋อ
ใช่ใช่
พอเริ่มจากวิธีการศึกษาที่มาก่อนแล้วก็ศึกษาวิธีการนำมาปลูกแล้วแล้วเริ่มปลูกวิธีการปลูกเป็นยังไงคะ
วิธีการปลูกก็คือ เอ่อ ตอนแรกเนี่ย
ค่ะ
ศึกษาตามตามอินเทอร์เน็ตเนาะ ว่าเขาปลูกกันยังไงนะครับแล้วก็ ก็เลยได้ข้อสรุปมาว่า เพาะจากเมล็ดนะครับที่ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือเพาะจากเมล็ดทั้งหมดเลย นะครับ เมล็ดเนี่ยมันก็จะเป็นมีหลายหลาย หลายเขาเรียกว่าหลายประเทศ ซึ่งแต่แต่ละประเทศรอบข้างเราเนี่ยก็คือนำเข้าเข้ามานำเข้าจากต่างประเทศมา คือไม่ไม่ได้หมายถึงว่าผมนำเข้ามานะมีพี่ๆในกลุ่ม ในกลุ่มกลุ่มหมายถึงกลุ่มกลุ่มในอินเทอร์เน็ต เขานำเข้าเข้ามาว่าอ่าเมล็ด
ค่ะ
เอบิวหรืออาบิวสายพันธุ์นี้มาจาก อ่าเปรูก็มีมาจากมาเลเซียก็มี
ค่ะ ค่ะ
มาจาก ออสเตรเลียก็มีอันเนี้ยก็เลยก็เลยนำสายพันธุ์แต่ละประเทศเนี่ย มาปลูกเพื่อเปรียบเทียบว่า แต่ละประเทศเนี่ย อาจะมีผลผลิตที่แตกต่างกันยังไงนะครับ
ค่ะ
ก็นำเข้ามาก็ เอามาเพาะก่อน อันดับแรกมาเพาะ เพาะเพาะประมาณจาก ได้ประมาณหนึ่งเดือนก็จะ
หนึ่ง เดือน
ต้นก็จะประมาณยี่สิบเซนติเมตร
อ๋อ โอเคค่ะ
ยี่สิบเซนติเมตรพอยี่สิบเซนติเมตรแล้วก็ เราก็จะเลี้ยงไว้ให้ให้โตประมาณ สามสิบเซนก่อนหรือ อ่าถ้ายังไม่ถึงสามสิบเซนพอพอเราเอามาปลูกเนี่ยให้มันปลูกตรงกับหน้าฝนพอดี
ค่ะ
ปลูกกับหน้าฝนพอดีแล้วก็ต้องมี ระบบน้ำระบบน้ำให้ด้วยอันตอนปลูกตอนแรกก็ต้องมีระบบน้ำอย่างที่เห็นใน ในตรงนี้ก็จะมีท่อส่งน้ำแต่ละต้นอยู่
ค่ะ
ระยะระยะต้นปลูกก็คือมีประมาณสองเมตรที่ที่ปลูกที่ในสวนนี้นะ
ระยะสองเมตรนะคะ
ในสวนนี้นะแต่ว่าก็แล้วแต่พื้นที่ว่าพื้นที่ไหนจะปลูกระยะห่างกันเท่าไหร่ส่วนที่ที่นี่ก็คือปลูกสองเมตรเท่านั้นเอง
ระยะนี้ สองเมตรค่ะ
นะครับ ก็
ทีนี้วิธีการดูแลรักษา เอบิว ต้องมีวิธีการยังไงบ้างคะ ให้น้ำยังไง ใส่ปุ๋ยยังไงบ้างคะ
ที่ที่สวนตรงนี้ก็คือ เอ่อการดูแลรักษาเนี่ย
ค่ะ
ก็จะเอาพูดถึงการให้น้ำก่อนเนาะ
ค่ะ
ให้น้ำเนี่ยสักประมาณสักสามวันให้ครั้งหนึ่ง
สาม วันต่อครั้งนะคะ
ใช่สามวันหรือสี่วันหรือห้าวันก็ประมาณนี้ไม่เกินห้าวันก็จะให้น้ำครั้งหนึ่งแต่ถ้าช่วงไหนฝนตกเราก็จะไม่ให้
อ๋อ ก็จะงดไป
นะครับ แล้วก็ การดูแลการใส่ปุ๋ย
ค่ะ
ก็อยู่ตรงนี้ก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ย เคมีไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีใส่แต่เป็นประเภทที่เป็นปุ๋ยมูลสัตว์ก็คือ
เคมี
จะเน้นเป็นเป็นปุ๋ยขี้หมูอ่าอ่าใช่ใช่เป็นปุ๋ย
อินทรีย์ใช่ไหมคะจะ ออกแนวอินทรีย์ ก็คือจะใช้ปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยชีวภาพนะคะ
อ่าใช่ใช่
งดการใช้สารเคมีนะคะ
ใช่ใช่แต่ว่าก็ เอ่อ มีไม่ว่าจะเป็นขี้หมูหรือขี้วัวหรือแกบก็จะเอามาใส่ด้วยอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้เนาะ แล้วก็ ระยะระยะเวลาการการติดผลนี่ก็จะ ประมาณสัก สองถึงสามปี
ค่ะสองถึงสาม
ก็
ปี เอบิว
ใช่
จะเริ่มให้ผลใช่ไหมคะ
ใช่ใช่จะเริ่มให้ผลก็จะเป็นติดเริ่มติดดอก
ค่ะเริ่มติดดอกก่อนค่ะ
ติดดอก ใช่ติดดอกแล้วทีนี้ อ่า ต้นเอบิวเนี่ยพิเศษอยู่อย่างหนึ่งก็คือ เวลาเวลาเขาติดดอกเนี่ยเขาจะ ติดผลแล้วก็มีผล ผลสุกในต้นเดียวกัน
อ๋อ
เขาเรียกว่าทวายหรือเหมือนเหมือนเหมือน เหมือนต้นมะนาวเนี่ยอย่างจะเห็น
ค่ะ
จะเห็น ต้นนี้ จะมีจะมีผลสุกด้วย
ค่ะ อ๋อ
จะมีผลสุก
จะมีทั้งผลสุก
นี่
มีผล
ใช่ผลสุกนี่จะเป็นเหลืองๆตัวนี้
มีผลเล็กด้วย
ผลเล็กด้วยแล้วก็จะเป็นดอกด้วยในต้นเดียวกัน
แล้วก็มีดอกด้วย ก็แสดงว่าในหนึ่งปีเนี่ยค่ะ เขาสามารถให้ผลผลิตได้กี่รอบคะ
ถามว่ากี่รอบ นับไม่ได้มัน
ทุกเดือนไหมคะสามอ๋อเอบิวสามารถเก็บผลผลิตได้ทุกเดือน
มัน ใช่ใช่ทุกเดือนทุกเดือน อ่า
คือเขาจะทยอยออกดอกไปเรื่อยๆ ผลเล็กก็จะเริ่มแก่ เริ่มแก่ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งผลเหลืองก็คือสามารถเก็บได้
เก็บ อืมอืม
แล้วก็จะมีดอกทยอยออกมาอีกเรื่อยๆ อย่างนี้นะคะ
ใช่ใช่
ก็แสดงว่า เอบิวมีความคุ้มค่ามากพอสมควรเลยนะคะเพราะสามารถให้ผลผลิตได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ
คุ้มค่าคุ้ม
คุณตาคะ ในส่วนของ เอบิวเนี่ยค่ะ เขามีศัตรูพืชด้านไหนบ้างคะ ศัตรูพืชของเขาคืออะไรบ้างคะ
ศัตรูพืชที่สำคัญก็คือ อ่าในช่วงในช่วงของหน้าฝน
ค่ะ
ฝนใหม่เนี่ยจะเป็น อ่าบ้านเราเรียกแมงจีนูนเนาะแมงจีนูน แล้ว
แมงจีนูน
ใช่ใช่แล้วก็ ส่วนของผลเนี่ยเวลาหน้าร้อนมาติดผลแล้วเนี่ยเรียกว่าแมงวันทอง
อ๋อ
แมงวันทองนี่ตัวฉกาจหรือตัวร้ายเวลาเวลาออกผลเล็กๆมาเท่า เท่าเหรียญสิบเนี่ย
ค่ะ
ก็จะ มาจี้ไข่ไข่ใส่ทำให้พืชผลเราเสียหายเพราะนั้นเวลาป้องกันเนี่ยก็คือห่อถุงนะครับ ห่อถุง
ในระยะไหนคะที่เราจะเริ่มทำการห่อนะคะ
ประมาณเท่าเท่าเหรียญสิบ
เท่าเหรียญสิบก็สามารถห่อได้เลย
ใช่ใช่ ใช่เหรียญสิบเท่าเหรียญสิบ เท่าเหรียญสิบ
แล้ววัสดุที่ใช้ห่อเอบิวเป็นวัสดุประเภทไหนคะ
เป็นถุงผ้าที่ ที่มีใน ท้องตลาดร้านค้าที่ขายเกี่ยวกับพืชเกี่ยวกับการเกษตรนะครับ
ก็คือใช้ผลไม้ เอ่อ ถุงห่อผลไม้ทั่วไปได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ ถุงห่อผลไม้ทั่วไปได้เลยหรือเป็นพวกถุงห่อพวกฝรั่งก็ได้มาห่อก็ได้ นะครับอันนี้ใช้ มันใช้ได้หลายครั้งก็เลยเลือกใช้เป็นถุงผ้า
อ๋อ ใช้ซ้ำได้ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องเป็นสีขาวอย่างที่เห็นในในนี้ก็ได้แค่ป้องกันไม่ให้ แมงวันทองเข้ามาเจาะแค่นั้นเองหรือกัด
ค่ะ
กินพืชของเราแค่นั้นเองนะครับมีสองตัว
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าตรงนี้จะไม่ใช้ยาฆ่าแมลงเลยนะครับก็นึกถึงผู้บริโภคเป็นสำคัญ
ค่ะ ค่ะ ก็คือเราใช้วิธีป้องกันก่อนนะคะ
นะครับไม่ใช่ ครับครับ
แล้วถ้าหากเกิดการ ทำลายของแมลงชนิดนี้ มันจะลักษณะจะเป็นยังไงคะ
อ่าลักษณะเวลาถ้าถ้าถ้าเราห่อไม่ทันหรือเราห่อแล้วเนี่ยแมงวันทองที่อ่ามากัดกินหรือว่าจี้ไข่ใส่แล้วเนี่ยลักษณะผลมันก็จะเป็นยาง เป็นเป็นยางเรามันจะมียางของผลไม้ออกมาเราก็จะรู้แล้วว่าตัวเนี้ยโดนแมลงวันทองเข้าทำลายแล้วเราก็จะไม่ห่อเราก็จะ
ค่ะ
ปิดทิ้ง
อ๋อ เราจะเด็ดทิ้งนะคะ
ห่อทิ้งเลยเด็ดทิ้งเลยครับใช่ใช่ใช่จะเป็นลักษณะแบบนั้น
เราจะทำลาย เพราะว่ามันจะทำให้คุณภาพของผลไม้เราไม่ดีนะคะ เราต้องคัดออกค่ะ
ครับคัดออกครับเพราะว่า แต่ละต้นของเรามัน ผลติดผลมันเยอะอยู่แล้ว ก็เลยถ้าต้นไหนที่ติดผลเยอะผล
ค่ะ
จำนวนผลมันก็จะลูกเล็ก
อ๋อ
นะถ้าต้นไหนที่ติดผลน้อยก็ลูกลูก
ก็ ลูกก็จะต่างกัน
ผลก็จะใหญ่ใหญ่
แล้วขออนุญาตค่ะ ทีนี้อย่างถ้าพูดถึงว่าขนาดแล้วนะคะ มีผลแล้วนะคะ แล้วต้นหนึ่งน่ะค่ะ เราไว้ เราควรไว้ผลน่ะค่ะ ประมาณ กี่ผลต่อต้นคะ
อืมจริงๆแล้วเราจะดูตรงที่กิ่งของเขาสามารถแขวนลูกได้เท่าไหร่
อ๋อ
อย่างเช่น อย่างเช่นกิ่งนี้ กิ่งนี้แขวนลูกเยอะ
อา
กิ่งนี้แขวนลูกเยอะเยอะไปหน่อย
ค่ะ
ทำให้ทำให้กิ่งกิ่งฉีกนะครับ
ค่ะ
ก็เราก็จะดูปริมาณนะครับ แขวนลูกเยอะกิ่งก็จะฉีก เราก็จะดูปริมาณว่า
อ๋อ
กิ่งแต่ละกิ่งรับน้ำหนักได้เท่าไหร่ ก็ไม่ไม่จำเป็นว่าต้องระบุจำนวนผล
ค่ะ อ๋อแต่ใช้วิธีสังเกต
นะครับต้องดูกิ่ง ใช่สังเกตเอา
ใช่ไหมคะและพิจารณานะคะ ตามความเหมาะสมค่ะ
อ่าอ่า ใช่ ใช่แต่แต่ละกิ่งก็น่าจะไม่เกินสิบผลอยู่แล้ว
โอเค โดยประมาณนะคะสิบ
ใช่ดูสังเกตเอาใช่ใช่
ผลต่อกิ่งค่ะ
ใช่
ในส่วนของการเก็บเกี่ยวผลผลิตน่ะค่ะ ตั้งแต่เริ่มออกดอกค่ะ เอบิว นะคะ ใช้เวลานานแค่ไหนถึงจะสามารถเก็บผลผลิตที่เป็นลูกเหลืองๆอย่างนี้ได้คะ
อ่าประมาณตั้งแต่ออกดอกก็ ถ้านับระยะเวลาก็ประมาณสามเดือน
ประมาณ สาม เดือนนะคะ
ออกดอกติดผลแล้วก็จนถึงผลสุกนะครับ
โอเคค่ะ
เพราะว่า เท่าที่เห็นตรงนี้ก็คือเป็นดอกชุดแรกของหน้าฝน นะครับ ดอกชุดแรกของหน้าฝนแล้วก็ติดผล พอติดผลแล้วก็จะผลสุกนับช่วงระยะเวลาก็ประมาณ
ค่ะ
เก้าสิบวันประมาณเก้าสิบวันก็จะ เก็บผลผลิตได้
เก็บผลผลิตได้
เป็นดอกของชุดแรก นะครับ
ค่ะ สำหรับวิธีการเก็บเกี่ยวผลผลิต และก็ระยะที่ อ่า เราสังเกตว่าเหลืองแค่ไหนถึงจะเก็บได้นะคะ มีวิธีการดูยังไงบ้างคะ
ก็สังเกต ตัวผล
ตัวผล
ถ้า ถ้าผลออกสีเหลืองๆสักประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็เก็บได้ก็เก็บได้ใช่ใช่
แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ แสดงว่าตรงขั้วตรงนี้จะยังมีความเขียวอยู่ถูกไหมคะ
เก็บได้ ใช่ใช่ อย่างเช่นผลนี้ ผลนี้ก็จะ สุกเรียกว่าสุกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผลนี้ จะสุกร้อยเปอร์เซ็นต์
ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า เอบิว หรือ อะบิว เนี่ยค่ะ ข้างในเขามีลักษณะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันพร้อมๆกันเลยค่ะ เราจะใช้วิธีผ่าแบบนี้นะคะ ผ่าแนวขวางค่ะ อ่า ข้างในเขาเป็นสีขาวนะคะ
เป็นสีขาวใสแล้วก็ ผลนี้มีหนึ่งเมล็ด จะสังเกตได้ว่า ข้างๆมันจะถ้าเราเก็บผลสุกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ข้างๆมันจะมียาง
อ๋อ มันจะมียางด้วยค่ะ
เราต้องเก็บ เก็บแล้วก็พักไว้ประมาณสัก วันหนึ่งวันสองวัน
พักผลผลิตก่อนนะคะ
ยาง ยางถึงจะไม่มี
โอเคค่ะ
นะครับแล้วก็ไปแช่เย็นแช่เย็นจะอร่อยเพิ่มมากขึ้น
โอเคค่ะ
ครับ
แล้วความหวานของเขานี่ กี่บริกนะคะ
ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บิก
ยี่สิบห้าถึงสามสิบนะคะ
ถ้าสุกเต็มที่ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บิกถือว่าหวานมากอยู่ของผลไม้
ค่ะ
ครับ
ส่วนใหญ่นะคะ เขานำไปรับประทานสดหรือว่าทำเป็นอย่างอื่นได้ด้วยไหมคะ หรือว่ายังไง
ส่วนใหญ่ที่ ที่ลูกค้าซื้อไปก็จะเป็น ทานผลสด
ทานผลสดนะคะ
มากกว่า ไม่ได้แปรรูป
โอเคค่ะ แต่ทีนี้ขออนุญาตถามว่า เรื่องของการตลาดการขาย ทีนี้ เอบิว เนี่ยขายยังไงคะ
ก็อยู่ที่สวนเนี่ย กำหนดราคาเองนะครับไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้เหมือนเหมือนที่อื่น
ค่ะ
ก็ขายอยู่ที่เป็นกิโลนะครับ
กิโลกรัมละเท่าไหร่คะ
กิโลกรัมละสองร้อยบาท
สองร้อยบาทนะคะ
นะครับกิโลกรัมละสองร้อยบาท ครับแล้วก็ ส่วนมากก็จะ บ้านเราก็จะไม่ค่อยรู้จักกันเท่าไหร่ที่อำเภอนายูงจังหวัดอุดรที่นี่
อ๋อ
นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นคน เป็นลูกค้าเฉพาะกลุ่มที่เขาทานอยู่แล้วยังไม่รู้จักผลไม้ชนิดนี้
ค่ะ
แพร่หลาย
ค่ะ
มากเท่าไหร่นัก
ค่ะ
ส่วนมากก็จะขายเฉพาะกลุ่ม
โอเค
กัน
ขายเฉพาะกลุ่ม
นะครับ
แล้ววิธีการขายส่วนใหญ่แสดงว่าเป็นออนไลน์ใช่ไหมคะ
ขายออนไลน์ครับขายออนไลน์
ขายออนไลน์นะคะกิโลกรัมละ
ใช่ครับขายออนไลน์
สองร้อย บาทนะคะ ท่านไหนนะคะสนใจอยากลองชิม
ท่านไหนสน
เอบิว หรือ อะบิว นี้นะคะ สามารถติดต่อนะคะ ได้ที่ครูตั๊กนะคะ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวเราจะใส่ท้ายคลิปไว้ให้นะคะ ท่านไหนนะคะ จากการเริ่มตั้งแต่ที่ตัดสินใจในการปลูก เอบิว จนถึงณวันนี้นะคะ กี่ปีแล้วคะ
สี่ปี
สี่ปี
สี่ปีใช่สี่ปีเต็ม ไม่ใช่เต็มสิ ผ่านเพราะว่าอันนี้เป็นฝนที่สี่พอดี
อ๋อ
ฝนที่สี่ก็ช่วงนี้เป็นช่วงปลายฝนพอดี ก็สี่ปีนิดๆสี่ปีนิดๆ
ค่ะ ค่ะ ตั้งแต่การตัดสินใจณวันนั้นจนถึงวันนี้นะคะ เรารู้สึกยังไงบ้างคะ ที่ตัดสินใจปลูกผลไม้ที่คนทั่วไปยังไม่ค่อยรู้จักนะคะ
ก็ อันดับแรกรู้สึกภูมิใจมาก ไม่ใช่เรื่องราคา แต่ว่าเป็นเรื่องที่ความสามารถที่เราทำได้
อ
ทำได้หมายถึงว่า
ืม
ตั้งแต่ปลูก
ค่ะ
ตั้งแต่กับเพาะเมล็ด แล้วก็ปลูก
ค่ะ
แล้วก็ดูแลรักษา
ค่ะ
แล้วก็ได้เก็บผลผลิต ได้กิน แล้วก็ที่เหลือก็แบ่งขายนะครับ ก็รู้สึกภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองทำนะครับ
ค่ะ ก็นับเป็นความภาคภูมิใจจริงๆนะคะ เพราะว่าในพื้นที่ของอำเภอนายูงเรานะคะ จังหวัดอุดรธานีเนี่ยค่ะ ซึ่งอาจจะเป็นเจ้าแรกๆเลยนะคะ ที่ตัดสินใจปลูก เอบิว หรือ อาบิว นี้นะคะ ทีนี้ในส่วนของขออนุญาตถามถึงว่า อ่า ปริมาณผลผลิตต่อเดือนเป็นยังไงบ้างคะ
ณ ณ ปัจจุบันที่เก็บ ที่เก็บตรงนี้ก็ผลผลิตเดือนนี้น่าจะเก็บได้ประมาณสัก ห้าสิบ ห้าสิบกิโลละ
ห้าสิบ กิโลกรัม
ตอนนี้นะ
ต่อเดือนณณ
ห้าสิบกิโล
ตอนนี้นะคะ แล้วส่วนผลผลิตต่อปีล่ะคะ
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ต่อปีประมาณสัก ประมาณช่วงนี้มัน มัน มันเป็นช่วงที่เริ่มให้ผลผลิตก็อยู่ ก็อยู่ประมาณห้าร้อยกิโลกรัม
ห้าร้อยกิโลกรัมต่อปี
ครับของของ ใช่ ของปีที่แล้วนะ
ของปีที่แล้วนะคะ
ของปีที่แล้วปีนี้คาดว่าน่าจะได้เยอะกว่านั้น
โอเค
ได้เยอะกว่านั้น
อ่า แล้วพอทราบถึงปริมาณผลผลิตที่ได้แล้ว พื้นที่ปลูกนะคะ ทั้งหมดนะคะ กี่ไร่คะ
ปลูกอยู่ตรงนี้น่าจะไร่นิดๆเองนะครับ ไร่นิดๆ ก็ความกว้างก็ประมาณสาม สามหรือประมาณสองคูณห้านี่แหละหรือสองคูณสี่นี่แหละ
ค่ะ
แล้วแต่พื้นที่เรา
สองคูณห้า
นะครับ
หรือ สองคูณสี่พื้นที่ประมาณไร่กว่าๆนะคะ
ใช่ใช่ได้อยู่ ได้อยู่
แต่ทีนี้
ปลูกตรงนี้
ค่ะ แล้วพื้นที่ทำการเกษตรของครูตั๊กทั้งหมดนะคะ กี่ไร่คะ
ตรงนี้มีอยู่เจ็ดไร่ ทั้งหมดเจ็ดไร่ก็มีแบ่งปลูกเอบิว แล้วก็ผสมผสานกับปลูกทุเรียนนะครับ ทุเรียนแล้วก็จะมีอะโวคาโดด้วย ส่วนอะโวคาโดกับทุเรียนก็ยังไม่ได้ผลนะครับมาได้ผลตรงเอบิวก่อน
ค่ะ
ให้ผลผลิตเก็บ เก็บก่อนเพื่อน
ค่ะ ค่ะ แล้วส่วนของทุเรียนล่ะคะ ประมาณกี่ไร่คะ โดยประมาณ
ทุเรียนประมาณห้าไร่
ทุเรียนห้าไร่นะคะ
ห้าไร่อยู่ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ก็มีสวยบ้างไม่สวยบ้าง
ค่ะกำลังสวยค่ะ
นะครับ
เดี๋ยวต่อไปนะคะ อาจจะได้ผลผลิตทุเรียน เดี๋ยวเราพามาดูอีกรอบหนึ่งนะคะ จากการประสบความสำเร็จในการปลูก เอบิว หรือ อาบิว ของครูตั๊กในวันนี้นะคะ อยากให้ครูตั๊กฝากไปถึงเกษตรกรที่มีความสนใจนะคะ ในการปลูก เอบิว อาบิว ด้วยค่ะว่า เขาควรเริ่มต้นยังไง มีวิธีการยังไง แล้วก็ทำยังไงถึงจะประสบความสำเร็จได้อย่างครูตั๊กณวันนี้นะคะ
เข้ามาดูที่สวน ศึกษาดูงานที่นี่นะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ เข้ามาศึกษาด้วยตัวเองก่อน อย่าเพิ่ง ตัดสินใจเพื่อเห็นในอินเทอร์เน็ตเข้ามาดูให้เห็นพื้นที่จริงก่อนว่า เอาสามารถเอาไปปรับหรือเปลี่ยน ใช้กับพื้นที่ของตัวเองได้ไหมนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้ามาศึกษาดูงานที่นี่ได้ครับที่นี่อำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีครับ
สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรอะไรคะ
ศูนย์ แปด แปด สี่ สาม สี่ สอง เจ็ด สี่ ศูนย์ ครับ
สำหรับรายละเอียดนะคะเพิ่มเติมนะคะในการติดต่อสวน
แล้วมีเพจ
เอบิว อบิว ของครูตั๊กนะคะเดี๋ยวจะใส่รายละเอียดไว้ท้ายคลิปให้นะคะถ้าไหนสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ตามนี้แล้วก็เพจ Facebook นี้ได้เลยนะคะสามารถสอบถามก่อนตัดสินใจได้ค่ะขอบคุณค่ะสำหรับวันนี้นะคะสำนักงานเกษตรอำเภอนายูงนะคะขอขอบพระคุณนะคะครูตั๊กสุบินเชื้อวังคำนะคะที่ให้ความอนุเคราะห์ในการถ่ายทำนะคะในสวน
สำหรับ
เอบิว หรือ อบิว ในวันนี้นะคะสำหรับครั้งหน้านะคะทางเราจะพาไปชมอะไรนั้นนะคะสามารถติดตามได้ทางช่อง YouTube เกษตรอุดรออนทัวร์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ไปไหมงามงอนไปเที่ยวอุดรบ้านพี่ไปไหมจ้าคนดีไปดูของดีที่เมืองอุดร ไปไหว้กรมหลวงประจักษ์ที่เคารพรักของชาวอุดรพ่อหลักเมืองเจ้าปู่ย่าทุกคนที่มาได้คลายทุกข์ร้อน เที่ยวงานประจำปีทุ่งสีเมืองมากมีของดีภูทรไหว้พระพุทธบาทบัวบกแล้วแวะน้ำตกยูงทองเสียก่อน กลับมาแวะนาคาซื้อขิดไม้งามตาไปฝากคู่นอนกล้วยไม้หอมระบือไกลสวนอุดรสัญชัยเล่าไงบางอ่อน ไปไหมงามงอนไปเที่ยวอุดรบ้านพี่ไปไหมจ้าคนดีไปดูของดีที่เมืองอุดร